เข้าใจ4สิ่งนี้จะเข้าใจชีวิต 1. ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด อยากได้สิ่งที่ต้องการ แต่พอได้มาไม่นานก็อยากได้สิ่งใหม่ๆต่อไปอีก เหมือนกับหยดน้ำลงไปบนผืนทรายที่แห้งผาก ไม่นานนัก น้ำก็หายไปจากผืนทราย หยุดทรายไม่ให้กลืนกินน้ำนั้นทำไม่ได้ แต่หยุดรดน้ำไม่ต้องบ่อยเกินไปนั้นทำได้ ด้วยการใช้คำว่าพอ ถ้าต้องมองหาสิ่งใหม่ๆกันตลอดเวลา แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ เราถึงจะรู้คุณค่าในสิ่งที่เรามีครับ 2. ไม่ล้มเหลวถ้าไม่ล้มเลิก ทุกการยืนหยัดอาจไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จต้องอาศัยการยืนหยัดนะครับ เลิกเรียนกลางคัน ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น วิ่งไปถึงครึ่งทางแล้วก็หันหลังกลับ ทำเช่นนี้ไม่มีวันที่จะสำเร็จได้ครับ ความล้มเหลวเป็นความพ่ายแพ้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าคุณล้มเลิก คุณจะแพ้ตลอดไป ถ้าไม่สู้ก็ปิดประตูแห่งชัยชนะ แต่ถ้าคุณสู้ คุณอาจจะชนะหรือแพ้ก็ได้ครับ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ คนชนะอาจจะล้มเหลวได้ แต่ไม่ยอมล้มเลิกครับ 3. อดีตเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเสียดายอดีตที่ผ่านไปแค่ไหน หรืออยากได้วันคืนเก่าๆกลับมาเท่าไหร่ คุณก็ย้อนวันเวลากลับไปหาอดีตไม่ได้ เพราะคุณต้องมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบันครับ ทำได้เพียงระลึกถึงมัน เอามาเป็นกำลังใจหรือนำมาใช้เป็นบทเรียน ใครๆก็มีอดีตที่เลวร้าย แต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น อยากได้อนาคตที่ใฝ่ฝัน ตั้งใจทำปัจจุบันให้มันดีครับ 4. กรรมยุติธรรมเสมอ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำดีแล้วได้ดีจริงหรือไม่ เพราะเห็นบางคนทำแต่เรื่องร้ายๆ แต่ทำไมยังถึงได้ดี ปลูกต้นไม้เนี่ย บางคนอาจอยู่ไม่ทันเห็นดอกผล แต่บางคนอยู่จนได้ลิ้มรสผลไม้ครับ ผลกรรมที่ทำไว้บางครั้งก็ทันตา แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ทันใจ แต่เชื่อว่าคนที่ทำอะไรไว้ แม้ไม่เห็นผลกรรมทันตา แต่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจครับ กฎหมายอาจจะตามไม่ทัน แต่กฎแห่งกรรมยังยุติธรรมตลอดไป